สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผมเอาสถานที่ออกกำลังกายที่ผมมาเล่นประจำนะครับ ดูครับเพื่อนๆครับ ดู วันนี้น้องฝนใจร้ายครับเพื่อนๆ ฝนตกน้ำท่วมครับ ดูสภาพครับ ดูสภาพสถานที่ผมออกกำลังกายครับ ฝนตกน้ำท่วมครับ โอ้ย น้องฝนใจร้ายครับ จะรอดไหมครับวันนี้ ดูครับ ดูสภาพครับ เปียกหมดเลยครับ แต่ผมก็ต้องเล่นนะครับ เลือกเล่นตรงที่มันไม่มีน้ำอะครับ โอ้ย พูดไปแล้วก็สงสารตัวเอง ดูสภาพครับ มันเป็นอะไรที่สุดๆเลยครับ น้ำก็ท่วม ยุงก็เยอะครับ เนี่ย ตอนนี้ยุงเยอะครับ อ่ะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆ